สวัสดีครับเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพามาดู Honda Click นะครับ มีแต่คลิกเลยนะครับ สีเดียวกันด้วย แต่ตัวนี้ 125 นะครับ ตัวนี้ 110 นะครับ ผมจะพามาดูคันนี้ครับ เจ้า 110i นะครับ คือ รถปลดล็อกคอไม่ได้นะครับ จอดไว้ที่ทำงาน2 คืนนะครับ แล้วค่อยขนมา คือรุ่นนี้มันมีระบบนิรภัยนะครับ คือถ้าเราจะใช้กุญแจแบบนี้นะครับ ให้เราถอดระบบกลไกนิรภัยออกนะครับ หรือข้างในออกนะครับคันนี้ล็อกคอแล้ว นิรภัยทำงานนะครับ ปลดล็อกไม่ได้ครับ คือถ้าเราจะใช้กุญแจแบบนี้ ไม่ได้ใช้ไอตัวหมุนตัวนี้แล้วที่คิดว่า ระบบนิรภัยน่าจะไม่ทำงาน เราคิดว่านะ เราใช้ ดอกแบบนี้ไปปั๊มใหม่มันถูกกว่า แต่พอเอามาใช้แล้ว วันดีคืนดีมันทำงานครับ พอล็อกคอปุ๊บ ดึงออกปุ๊บข้างในทำงานล็อกไว้ ปลดล็อกไม่ได้ครับทีนี้ ตัวนี้ผมถอดออกแล้วนะ เนี่ยนะครับ เอาออก3ชิ้นเนี่ยครับ มีฝาปิดแล้วก็มีไอตัวพลาสติก2ตัวนี่ ตัวนี้ฝาปิดไม่ทำงานแล้วนะ แต่ว่าไอตัวพลาสติกนี่มันทำงานอยู่นะครับ มันยังล็อก อยู่ข้างในแล้วก็ ทำยังไงก็ไม่ออกครับ ก็เลยต้องรื้อถอดตัวนี้ออกถึง ปลดล็อกได้ปกตินะครับ นี่ครับถ้าจะใช้กุญแจ ดอกธรรมดา ที่ไปปั๊มใหม่มา เราต้องถอด ระบบนิรภัยข้างในออกนะครับ สำหรับผู้ที่ไม่ซีเรียสนะ ผู้ที่ ซีเรียสหน่อยก็ซื้อใหม่ไปเลยครับ ถ้ากุญแจหาย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ ที่จะแนะนำ นะครับ ก็คือ น็อตล็อกตั้งไฟนะครับน็อตตั้งไฟ ของทุกคันเลยที่เป็น Honda นะครับ สมมติว่าถ้ามันหายนะ ถ้ามันหล่นหาย ให้เราเอาไอ้น็อต ที่อยู่ในแบตเตอรี่นะครับ ที่อยู่ในขั้วแบตเตอรี่นะครับ เรามาใส่แทนได้นะครับ นี่ผมใส่ไปแล้วตัวหนึ่งนะ อย่างนี้นะครับ เนี่ยครับ ที่มันอยู่ในขั้วบวกขั้วลบของแบตเตอรี่เราเนี่ยครับ เราถอดไปทั้งคู่เลยนะ ทั้งตัวผู้ตัวเมีย นะครับ ลองทำดูนะครับเพื่อนๆครับตัวตั้งไฟก็ น็อตแบตเตอรี่นะครับ ซื้อใหม่ก็ดีกว่าอยู่ แต่มันได้ซื้อนะครับ สมมติว่าถ้าเราไม่ได้ไปซื้อ ร้านอยู่ไกล แบบร้านอะไรมันอยู่ไกลนะครับแล้วก็ใช้ตัวนี้แก้ไขแทนได้นะครับ ครับพบกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ